ถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังเฮ้ยไม่มีกล้องหลัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GETFlix Original นะคะ นะคะวันนี้เราก็จะมาซ้อม เอช ไอ ที่พูดเป็นรอบที่สองแล้ว เราชื่อทีมว่า ไม่มีใครรู้ <laughs> เราเราติดตามกันดูนะจ๊ะทุกคน เรามีคำถามเวลาเราถ่ายอะทุกคนจะมองกล้องหรือทุกคนจะมองหน้าจอ
มองหน้าจอ แล้วตามันก็จะเข
ใช่เราก็จะเข Multi and Friend ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวมันเหมือน พูดไม่ได้ ห้ามตัดออกนะอันเนี้ย เมื่อกี้เราซ้อมกันที่ อาร์ ซี ดี ซี Official ที เอช ที่ The Street ชั้น สี่ นะจ๊ะ แต่ว่าด้วยความที่แบบบุคลากรเราเยอะมากๆ เราก็เลยต้องแบบย้ายสถานที่มาที่ไม่บอกชื่อเพราะเขาไม่ได้สปอนเรานะจ๊ะ
ก็คือที่ซ้อมเก่าอ่ะคือเราเต้นจนฝ้ามันถล่ม เราก็เลยต้องอพยพคนมา
เต้นแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เราคือผู้รอดชีวิตทั้งสี่สิบคน
เก่งนะ ใช่แล้วทุกคนและนั่นก็คือขนมเค้กนั่นเอง นี่นะจ๊ะ อันนี้안녕하세요เป็นคนเกาหลีนะจ๊ะ พูดไทยได้ไหม
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้หรอ เห็นไหมล่ะงงมาก และนี่ก็คือสามตัวแม่ แกนั่นแหละ
น้อยนะ
สามตัวแม่안녕하세요
ฮิฮิคุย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 ฮิฮิฮิเยี่ยมทองช้างเย็ด
เอออีดอกทองช้างเย็ด ช่องนี้พูดคำหยาบได้ไหมคะ
ได้ โอเคสัตว์หน้าหีมาก
ร้อยแม่พี่เฮียอีดอก
เออกด subscribe ด้วยนะอีพวกควายหน้าหี อย่าเลื่อนนะ อย่าเลื่อนนะ ตรงเนี้ยตัดออกด้วย
พบกับน้อง
หมดเลย
มีสมอลไร
เฮ้ย
ฉันชื่อฮารุกะอิชิกาวะเดี๋ยวนี้ฉันจะพาทุกคนไป
กลับมา เว้ยเจ๊ไหนทำได้ไง
นี่นะคะแล้วก็ทำอะไรกันทุกคน
เราถามพี่กดพี่เกตกันเลยนะคะ พี่กดทุกคนบ่ายสองครึ่งแล้วถึงเวลาแล้วไปกันเถอะและเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปเข้าสู่ช่วงซ้อมกันนะจ๊ะอันนี้สามตัวแม่ที่เมื่อกี้หายไป
ใช่ค่ะเพราะว่า
ไปไหนมา
ไปแวะกับร้านโตเกียวแป๊บนึง เราอดไม่ไหวไง
ผมไม่ไหวอะเนาะบ่ายสองครึ่งแล้วนะ
อ้าวไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไร feel feel ค่ะ
เลิศอุ้ยแอบกินเหรอ ไปกันเถอะทุกคนไปห้องจีกัน เรายึดช่องนะจ๊ะทุกคนเรายึดช่องแล้วอ่าเราเจอคนสวยคนหนึ่งแล้วค่ะ ผมแดงกินตีนไม่ไหว แต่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 
เฮ้ยทำไมฉันน่ารักจังเลย ด่าดิด่าด่าด่า
นะ อย่าอีสัตว์อีด้าหีคอมเมนต์ด้วยอีควาย นี่ก็คือ Into the Unknown นะคะ นี่คือ Idol TikTok เฮ้เฮ้แต่แต่เราจะพาไปดูบรรยากาศนะคะทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศของสมาชิกในทีมนะคะซ้อมไหมถึงเวลาซ้อมไม่ซ้อมค่ะ เขาเล่นอะไรกันไม่รู้ว่างงปะเวลาซ้อมไม่ซ้อม
ไม่คือเขาให้มาซ้อมเต้นหรือเปล่าเปลี่ยนที่จากที่ฟ้าถล่มกให้ซ้อมเต้นที่เดินมาก็คือ
ใช่ไหม
warm แล้วเพราะว่าประเทศเฮียนี่เป็นฟุตบาทอยู่ควายจะเป็นลมเพราะว่าร้อนด้วย
จริง จริงย้ายประเทศไหม
ย้าย
พูดออกมาย้ายไปไหน และนี่ก็คืออีกหนึ่งไอดอลนะคะสวัสดีค่ะ น้องเซโอ นี่คือท่าปั๊มนะคะ เพราะหนุ่มหน้ามนโอปปอ ไม่พูดเลยเนี่ยเหรอ
สวัสดีครับ
ยึดช่องเร็วยึดช่องยึดช่อง
สวัสดีครับมีช่องปินฟิกนะ
เยอะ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 
นี่ผมจะมาสอนเต้นครับ
ท่าอะไรครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไปทุกคืนที่มีแต่เธอภาพชัดเจนทุกทีได้ความฝันพาระบายคืนทุกที อยากบอกเธอ รู้
ไหนของเพลงอยู่ไหน
เจ้าของเพลงอยู่ไหนหาก่อนนั่นไงครับ สามแสนวิวแล้วนะคะ เขินตัวเองไหม
เขินค่ะ
เหมือนไม่รู้ต้องตอบอะไรอ่ะเมื่อไหร่อ่ะเราอ่ะเมื่อไหร่
อีกไม่นานเท่าไหร่
ไม่เมื่อไหร่จะ warm แล้วอ่ะ ไหนนำเสนอท่า warm หน่อย
แตงโมดูแชมป์
แชมป์นะฮะ number one ที่สุดแห่งประเทศไทย ไปไหนล่ะ
ปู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 
ถ่ายอะไร ถ่ายอะไรอะเขินกล้องบ้าจริงโสดนะคะ โสดค่ะขึ้น contact ไว้ด้วยตรงนี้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 ทักไอจีมาเจ้าของช่องไม่เคยพูดอะไรแล้วมัวแต่ถือกล้องไม่พูดเลย หันไปหาตัวเองบ้างเลย
ผม subscribe ไปแล้วนะ
เออเป็นตุ๊กตา
ลุกกับลุกยากมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ งานถ่าย
สวัสดีค่ะวิดี
อะตามี่
เมื่อกี้เราก็ไปเรียนคลาสของขุงขิง choreo มานะจ๊ะนี่เลย
เออมีคลาสทุกวันพุธนะคะ สามารถทักมาได้ใน ไอ จี ได้เลย หรือว่าติดตามได้ที่ขิงคิวตี้ค่ะ
เย้
กริ๊ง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 
เออ
ฝาก ไอ จี ด้วยนะ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
กริ๊ง
ฝากไอจีด้วยค่ะ
ทุกคนเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าสรุปแล้วเกตมีแฟนแล้วหรือยัง ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อย
จริงๆแล้วเราแอบคบกับเกตเองแหละทุกคน เฉลยแล้วนะคะทุกคนเราคือแฟนเก็บของเกตนั่นเอง
เธอคือตัวจริง
เพราะว่าเกตเก็บมาจากไหนไม่รู้อีกทีนึง
เก็บมาจากถังขยะ แต่ทุกวันนี้เกตยังซุกไปถังขยะนะ
ทุกคนรู้ไหมเกตชอบทำหน้าไง
ทำไมก้อยเกตหน้าใสจังวะ
เกตหน้าใสจังวะ
จริง
ดีค่ะกลับมาพบกับ Miss Real อีกแล้วนะคะ รู้ไหมคะว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่
ไม่รู้
เรากำลังยืนคุยอยู่นะคะ
อีโง่และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาพบกันต่อนะคะใน อี พี ที่สองหรือเปล่าไม่รู้แต่วันที่สองเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย
จะยิบปากอ่ะ
โอ้โห แล้วหน้ากูอ่ะ
เราก็มาอยู่กับช่อง Getflix Original อีกแล้วนะคะ ไม่ใช่ช่องกูค่ะ และเจ้าของก็ไม่อยู่ด้วยค่ะแล้วงงมาก dancer boy ผมยาวมาก เราจะพาไปดูบรรยากาศวันนี้เป็นวันสอบของเด็กๆ trainee dancer ของ เค ดี ซี นะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนไปดูแต่ละทีมกันเราเริ่มจากทีมนี้ก่อนทีมนี้ชื่อว่า
เซโอชื่อว่า
แกงกุหลาบไฟ
ไปดูป้าดิน้ำลงไฟอ่ะ
ลองถึงเขาหน่อยจะบอกทีมอื่นว่าอะไรบ้าง
ไม่รู้เต้นไปยังไงแต่เราสวยสุดในนี้
โอเคค่ะ ทีมนี้ยังไงคะทีมนี้ยังไงคะชื่อทีมว่าอะไร
สาวยกระดับ
สาวยกระดับอ่า
จากชุด
อ่าเราอยากบอกทีมอื่นว่าไงบ้างอ่ะ
ก็ไม่ได้กลัวอยู่
ก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วมีทีมคู่แข่งไหมคิดว่าแบบตัวเต็งแน่
ๆมีทีมไหนแข่งเราได้เลยอ่ะ
จริงเหรอ ทีมเราปังสุดเนาะ
ใช่
โอเคเราจะรอดูนะทุกคนอ่าไหนทีมนี้ชื่อว่าอะไร
ค่ะพวกเราสวยสำเร็จรูป
อยากบอกทีมอื่นว่าไงบ้าง
ระวังตัวไว้ให้ดีๆค่ะเดี๋ยวพวกนี้แหละจะไปทำให้พวกเธอไม่สวย
เออ
แต่ตอนนี้ปวดหัวมากเพราะว่าแต่ละคนแบบอะไรนะ อันนี้คือสอบเหรอ
สอบ
อันนี้เรียกว่างานแข่งเต้น cover
สวัสดีค่ะ
ชื่อทีมว่า
ชื่อทีมว่า Two Girl
Two Girl
Girl ยังอมอ๊อกอ๊อก
<laughs>
จะบอกว่าสู้ๆค่ะทุกคนแบบว่ามาเต็มมากก็ไม่คิดว่าทุกคนจะมาเต็มขนาดนี้
เหมือน
มาชิลที่อยู่ห้องก็คือคุยกันแบบว่าพี่ชุดอะยังไม่ต้องใส่เต็มก็ได้ เพราะว่าเออก็แค่มาสอบเฉยๆตอนถ่ายอะค่อยเต็มค่อยเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงตัว feel นั้นแต่วันนี้เออยอมแพ้ ยอมแพ้
อย่าไปยอมสิเราน้อยแต่มากไง
เดี๋ยวเต้นๆอยู่ชีจะถอดกางเกง
อะไรทีมเธออยู่ไหนทีมเธอก่อน
ทีมยังไม่มาค่ะ
คนเดียวเหรอ โอ้ยไม่อันนี้ไอดอลน่ากลัวอยู่ดิมีน่ากลัวอยู่เอาอีกคนนึงไปไหนอ่ะเรียกตัวอยู่ ชื่อทีมว่า
ตุ๊กตายางของอุ้มสี
ตุ๊กตายางของอุ้มสี อายาบอกทีมอื่นว่าไงบ้าง
แพ้ไปเถอะ
เอออ่ะ
โดนเย็บแน่
มีทีมหนึ่งมาแล้วค่ะทีมชื่ออะไรคะ
จัสตินจริงเบอร์ไม่แน่ใจฟิวถามตัวเอง
อยากบอกทีมอื่นว่าไง
เต้นดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอะไรเนอร์คมมาก
หนูจะก่อกวนทุกคนจะต้องวุ่นวายอยู่ในนี้โอ้ยนี่ค่ะสามสาววานยอง
ทีมนี้ชื่อว่าทีมอะไร
วานยองมีเพียงหนึ่งเดียว
แล้วคนไหนคือวานยอง
เอาพวกเราคือวานยองค่ะ
เอาอยากบอกทีมอื่นว่าไง
ก็ระวังไว้นะคะเพราะเราอ่ะขายสวยแต่ว่าเต้นอีกเรื่องหนึ่ง
พูดไม่ดูหน้าตัวเองเลยค่ะ
ฉันคือจุดบอดของทีมนี้ทุกคนดูหน้าฉันไว้ฉันคือจุดบอดของทีมนี้ฉันคือตัวถ่วงทุกคนดูหน้าฉันเอาไว้
ไม่มีอะไรจะพูดค่ะจริง
ๆใช่ไหมคะวันยอง
อ๋อใช่ค่ะ
โอ้ยยันมากตาแหลมากทีมมีชื่อทีมว่าอะไรอะหมวกแดง
ชื่อกุจิค่ะ
อยากฝากบอกทีมอื่นว่าไงบ้าง
ก็ สู้ๆค่ะ
คนอื่นเขาบัฟกันแทบตาย
เราแบบว่าไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะรอดูของจริง
อ๋อไม่พูดเยอะเราดูของจริง
เราดูความสวยดีกว่าค่ะ
เออเราดูความสวยทีมนี้ชื่อทีมอะไรนะ
โอ้โห
โอ้โหฮ่าฮ่าฮ่าอยากบอกทีมอื่นว่าไงบ้าง
อยากบอกทีมอื่นว่า
โห
<laughs>
แต่จะบอกพี่ทั้งสองคนว่าเมื่อกี้เราแอบเต้นผิดนิดนึงนะคะ
อ๋อเขาเห็นแล้วค่ะมีกระจก
ชื่ออะไรบ้างนะจำไม่ได้ อ๋อถอดแมสแล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง
พวกเราเป็นตุ๊กตายางของอุ้มสีแล้วก็อุ้มสีเป็นตุ๊กตาที่เป็นผี แล้วพวกเราก็โดนผีเข้า
ไม่ Amazing ตรงมึงพูดได้ด้วย เก็บจับไมค์
เก็บเป็นคนเรียก มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับ เค ดี ซี เอ่อการ เค ดี ซี Trainee Dancer
Test
ไม่ใช่ค่ะ Teamwork Test ค่ะอันนี้ครั้งที่หนึ่งนะคะ ทีมบรรยากาศข้างนอกตอนสอบเสร็จก็คือจะชิลมากมีกรรมการพิเศษนะคะ เกมพิเศษคือนินจาโฟค่ะ
วันยองนะคะวันยองใส่หางกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
กินสตรอเบอรี่ดูหน่อยค่ะ เที่ยนี่
อันยองค่ะรีวิววันนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง
สุดยอดเลยค่ะพี่คนเดียวเต้นดีมากแบบผมแบบว่านินจาโฟมิก
แต่จริงๆแล้วเป็นนินจาโฟอี นะคะสามารถถ่ายทุกวันไม่ได้เห็นดูสักทีในวิดีโออีดอก
พี่
เกดไม่ลงไอรีวิววันนี้ซีเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อย
สนุกสนุกซีสนุกสนุกสนุกเอาอะไรมา
สวัสดีครับวันนี้ผมก็โอ้มันโฟกัสตา ซ้ายโฟกัสตาข้างซ้ายมันขึ้นมาโฟกัสตาข้างซ้ายมาโฟกัสตาข้างซ้ายทุกคนมาโฟกัสตาข้างซ้ายครับเออวันนี้ก็ผมก็มาสอบเนาะ
สอบครั้งแรก
เป็นการสอบครั้งแรกเกี่ยวกับการทำทีมเวิร์กนะครับก็ปกติเราเป็นไม่เคยเต้นอะไรอย่างนี้มาก่อนเพราะปกติเป็นคนชอบเต้นคนเดียวมากกว่าแล้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเต้นนะครับเพราะว่าอยู่วงเก่าไม่ค่อยมีเพื่อนนะ
อุ้ยบ้า
อุ้ยอีดอกตกใจ สนุกมากแบบขลังเน้นเล่นของใส่คนดู
จริงโดนมนต์สะกดเวอร์
ตุ๊กตายางของอุ้มสีด้วยนะคะ
ไปดูกันนะคะทุกคน
ตุ๊กตาที่ฉันเย็บ
อุ้ย
น้องๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ นี่นี่ชื่อน้อยหน่าค่ะ อย่าปักยางเราทำไม
เป็นไงบ้างครับ
เต็มเต็มเต็มทุกช่อง ดูของพี่ก่อนคิดว่าคิดว่าเท่าไหร่ ไม่รู้ไม่เห็น ให้ถ่ายเต็มร้อยนะ top ห้า ที่หนึ่งค่ะ top หนึ่ง ขอดูสีหน้าคนได้ที่หนึ่งหน่อยค่ะ ได้ที่หนึ่งอะรู้ยัง
เก่งมากเลย เก่งมาก เก้าสิบเจ็ดคะแนนเลยอ่ะเลิศอ่ะแต่ I love จริง I love มาก
คนลุกมันคนลุกหน้าหนู
โนก่อนค่ะ หยิบมาโนก่อนค่ะ
เธอห้ามบอกพี่ไอนะว่าเรามีอะไรกัน
นี่มึง พี่บอล
ไปครับ ไปเปลี่ยนเสื้อกันครับทุกคน ตามมามา
ต้องขอซาวนี้ต้องขอซาวนี้ครับตึ๊ดตื้อดืดตืดตื้อดืด ตื้อดืดตืดตื้อดืด พี่แกพี่แกต้องแบบคัดตรงนี้นะผมแบบเพราะผมแบบทำหมีแบบคัด ปุ๊บ เฮ้ยไปกันทุกคนเราเปลี่ยนเสื้อแล้วครับ
วันนี้นะคะเราก็มาซ้อมที่อะไรกันเอ่ยซ้อมที่ชั้นห้าเดอะสตรีทนะคะก็คือเราซ้อม พี เอส ไอ นะคะวันนี้ก็ วุ่นวายชุลมุนมากเลยค่ะ ทุกคนนะคะก็ต่างซ้อมกันอย่างขมักเขม้นนะคะมีทั้งการวอร์มอ่ะ มีทั้งการวอร์มแล้วก็ มีทั้งเด็กน้องๆทวนท่าเราไปสัมภาษณ์น้องๆที่ทวนท่าดีกว่าค่ะสัมภาษณ์หน่อยรู้สึก
สวัสดีค่ะ
พร้อมแค่ไหนกับการแข่งขันครั้งนี้
พร้อมมากเลยค่ะกลับบ้านค่ะอีดอก
พี่ฉันพี่สาวฉัน
โอเคค่ะ จับตัว โอ้ยเราสามารถพูดคำหยาบได้ไหมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ควยหมาแม่เงี้ย
ไปหีควยควยหีสัตว์หีควยเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยสัตว์นรกควยหมาแม่พ่อมึงตายสัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์สัตว์
อยากอมควยว่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์พระจะทำโทษอย่างหนักหน้าอีหน้าหนัง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีทำให้หน้าเล็กนะคะหนึ่งสองสาม เค ดี ซี เหรอ พังแน่คลิปนี้หลุดไป
นี่เพลงนี้มาแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่เราถ่ายกันวันสุดท้ายของการซ้อมไม่ใช่ดิวันนี้คือวันถ่ายแล้วหลังจากซ้อมมาทั้งหมดกี่วันไม่รู้จำไม่ค่อยได้ทุกคนก็เหนื่อยกันนิดหน่อยแต่ไม่เหนื่อยมากหรอกผมทุกคนรู้ว่าทุกคนเหนื่อยนิดเดียวเพราะว่าเพื่องานที่ดีอะเนาะคนยอมยอมได้เสมอเลยผมแบบรู้สึกไม่ค่อยจริงๆผมไม่ค่อยเหนื่อยเลยใช่ครับก็ชิวๆผมเต้น จริงผมออกแรงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะทั้งหมดที่ผมเต้นไปอะ
เต้นไม่ดีมึงโดนแน่
ขอให้ทุกคนตั้งใจเต้นนะคะแล้วก็
ก็สู้ๆค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็จะอัดคลิปกันแล้วฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะ เค ดี ซี Team ถ้าผ่านไปถึงรอบ final นะครับก็อย่าลืมไปเชียร์พวกเราได้ที่ Show ดี ซี ฝากดูโชว์พวกเราด้วยนะคะในรอบ prelim นะ
ควยควยหีสัตว์สัตว์ยัดหียัดแตกไล่
นี่ไงยืมยืมของโบลิ่งดิ
ไม่อมควย
โอ๊ยเยี่ยมมาก
ไอสัตว์ถ่ายคนแล้วไอ้เหี้ยพวกต้นพวกแต๋วไอ้เหี้ย
มือดิยกดิเออยกดิ นะพี่โมพี่กองว่าไง ฟอร์มทีมด้วยกันครั้งแรกเลยนะ
ว่าไม่ได้แข่งมาแล้ว ห้าหกปีได้อะ
ว้าว
รู้สึกว่ามันดีใจที่
เราก็ถ่ายเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็ฝากด้วยนะคะก็เป็นงานแรกของคุณคุณหนุ่มเกตด้วยนะคะที่จะขึ้นเวทีประเทศไทยรุ่นเมกาคูก็ฝากกำลังใจฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้คลิปของคุณหนุ่มเกตด้วยนะคะ
จะบอกว่าไงพี่เดียว
โยนมาเร็วไปหน่อยโยนเร็วมากแบบรู้สึกรู้สึกดีแบบที่ไม่ได้มีมานานแล้วมันมีช่วงที่หมดไฟแล้วก็ไม่อยากเต้นความจริงอ่ะหนูจะเต้นแค่กับอดัลก็ได้เพราะว่าถ้าจะขี้เกียจหนูก็ไม่เต้นก็ได้แต่ว่าหนูไม่รู้สิหนูหนูหนู หนูมองหนูมองน้องๆหนู มองแบบพี่ๆมองพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้หนูรู้สึกว่าอีเหี้ย อีพวกนี้แม่งโคตรมีไฟเลยแล้วทำไมกูจะทำไม่ได้วะพี่คิมพี่อะไรเนี่ยก็ยังลงสองทีทำไมกูจะลงไม่ได้วะกูแม่อยากเต้นกับพวกมึงสัสๆอ่ะแบบคิดในใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่คิมเข้ากลุ่มแล้วพี่คิมก็ตกใจว่าเอ้าเต้นด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่อยู่ก็ได้
อีกข้างหลังเดิม
เปิดแฟลชวิดีโอเหรอ โอ้แสบตาว่ะ
โอ้
โอ้ยหน้าหนูยมมาทูตอยู่ตอนนี้
ใหญ่ โอ้ย
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
กูเห็นนะ กูเห็นนะ คนเดียวแล้วมึงเอามือมาดมอ่ะ
กล้องชนกล้องมา
กูไม่เคยกูไม่เคยคิดเลยนะว่ามึงจะเป็นคนอย่างเงี้ยไอ้เกตฮะ
โอ้โห บ้านหนูเรืองแสงยัง
โอ้โห
ซ้อมแล้ว โอ้ยเจ็บ
โอ้ย
เหลือสองจุดกว่าสองจุดหรอ